สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ นะครับ ย้ำครับเข้าใหม่จริงๆนะครับ รอปรับสภาพอยู่เลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ปรับนะครับนี่ครับ อ่ารถเข้าใหม่นะครับ รอปรับสภาพนะครับ เรา แอบมาดูกันก่อนเลยครับ รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพ หน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็สภาพมันเป็นยังไง นี่เรามาดูกันเลย รอบๆคันนะครับ รถของเรานะครับ ก่อนจะปรับสภาพ ที่เข้ามาที่นี่นะครับ ดูง่ายครับ ถ้ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ หรือยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับ เรามารีวิวให้ดูกันก่อนเลยครับ จะได้เห็นสภาพที่แท้จริงนะครับ ก่อนที่จะไปทำกันว่ามันสวยหรือไม่สวยขนาดไหนนะครับ นี่ตัวนี้มาพร้อมไฟสปอตไลท์ด้านหน้าเลยนะครับ อ่า ส่วนเจ้าตัวล้อนะครับ ก็เป็นล้อมาจากศูนย์นะครับ เป็นแม็ก จากศูนย์เลย อ่ะ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยว ที่กระจกหูช้างทั้งสองฝั่งนะครับ พร้อมบันไดครับ ขึ้น แล้วก็ตัว กันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ พวงมาลัยจะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็ หน้าจอพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้ได้แอร์ออโต้อีกต่างหากนะครับอ่า ตัวนี้มาเป็นกระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับอ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักหน่อย ว่าจะสวยงามหรือเปล่า นี่นะครับ ย้ำนะครับ เข้าใหม่จริงๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เบาะก็ยังสวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังสีน้ำตาลเนาะ อ่าสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ มีที่แขวนของแขวนของให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อ่า
Because all you've done, and I'm still falling away from me. When it takes so long, I doubt, what do you want to be? Holding on, was never enough for me. Thought he'd be so strong. There's no power in what you do now. Every other day I've been watching you.
Show you what it feels like now I'm on the outside. Oh, we did everything right, now I'm on the outside. Oh, I'll show you what it feels like now I'm on the outside.
ส่วนใครที่สนใจเจ้า Isuzu คันนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บปรับสภาพกันก่อน ที่จะนำมาให้ท่านชมอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าใครที่สนใจเข้ามาดูก่อนได้นะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ Line แอดด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่เข้าใหม่ ดีๆ แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ